โอเคครับป่ะไปตบแก๊งร็อกเก็ตเอาเงินดีกว่ามาซื้อไคลอส
<laughs> เพื่อใครร้อนเราต้องตบแกงร็อกเก็ตนะครับ
นี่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 คนคนคนขายเดี๋ยวฉันจะไปตบ ตบแหล่งแหล่งรายได้ของแกอีกทางหนึ่งนะป่ะ
เออ ตบแม่งเลย
แหล่งรายได้ของมันเนี่ย
แล้วแกจะต้องขาดทุนย่อยยับ
ขาดทุนย่อยยับแน่ๆไม่ให้ไคลอสเรา
เช่น เออ
เอามินเร็วเลยก็ดีนะ แลกการไม่ตบแก๊งร็อกเก็ตเอาป่ะ
เออ <laughs> มาแลกกัน
ทีมร็อกเก็ตจะไม่แพ้ ไม่แค่ฉันแค่มาตบแกเอาตังค์แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวมึงแพ้แน่ เออแค่นั้นแหละ
เอาลืมชาร์จเลยไม่ใช่ดิลืมมานี่เลย
หรอก
ลืมฮิว เหี้ยตายแล้วมันเทวงเทวิปเลยล่ะ โอ้ยควิกแท็ก
มาเทวิป อย่ามาเทวิป
อย่ามาเทวิปอย่ามาเทวิป
อย่ามาเทวิปอย่ามาเทวิป
เพลงแม่งมันเป็นเพลง เดี๋ยวยังไม่ได้ฮิวเลยเนี่ย
เดี๋ยวไม่ได้อยู่ อ่านนอกครับ
และติเขตเอาซากุระมากัน สลักซากุระซ่าศูนย์เจ็ดครับ
ตกราคาศูนย์เจ็ด
มา เทวิปอีกแล้ว เทวิปแล้วควิกแท็กนี่แม่งคอมโบนี่หว่า อ้าวชะงัก จบจบ
ชะงักเออชะงัก
ชะงักไป
ชะงัก ชะงักไป
ได้ตังค์เท่าไหร่มาตังค์มาเยอะๆ โอ้น้อยว่ะ
เออโอ้โห
โอ้แก๊งใหญ่เนี่ย
เอามีได้มี Amulet Coin ไหม
นี่อะไรเอเทปโลบโอ้โหอะไรเนี่ย
เก็บเหรอมี Amulet Coin ไหม
ไม่มีนี่
โอ
แก๊งกว่าจะใหญ่โต
้
ดู
เออแต่ลูกน้องไม่โคตรจน
ให้ตบทั้งแก๊งเลย ขอตบทั้งแก๊งเลยมา ตบทั้งแก๊งไปซื้อโปเกมอน
<laughs> ตบ เอาเงินมึงมา
เอาเงินมาให้หมดทั้งแก๊งเลยแหละ
เออ คือการปล้นอะไรดอซีอะไรมึงเอาเงินมึงมา
เอาเงินมา เงิน เอาเงินมามันเร็วแก๊งร็อกเก็ตเดี๋ยวเลย
เงินมา <laughs> สรุปใครเป็นคนเลวคนชั่ว
ใครเร็วเนี่ย กูอยู่ของกูดีๆมาตีกูทำไม
พวกมึงทำชั่วมันมากแล้วตากูทำชั่วมัน
แก๊งร็อกเก็ตก่อน เอาเงินมา
เอาเงินมาเนี่ยนี่
โอ้ยี่หกเลยเนี่ยตบอะไรได้เวลด้วยนะครับได้ทั้งเวลได้ทั้งเงิน
เออนะครับ
แล้วได้มาหนึ่งพันนะเนี่ยตีตัวนี้เสร็จแม่งได้น้อยอ่ะ
เออ
เอาเงินมาให้หมด
เอาเงินมา
เอาเงินมา
<laughs> โดไหม
ได้ข่าวว่าได้ข่าวมีมี Master Ball อยู่ใน อยู่ในฐานมึงนี่เอามาให้หมด
เออ เออเอามาให้หมดขายมาเตอร์บอลแม่งเลย
ขาย Master Ball โคตรโหด ไปไปขโมยนักนักเก็ตใน ในแบบ ให้หมดอะเออ
ไปขโมยสมไปขโมยสมบัติบอสซาคากิเปล่า
เออสมบัติบอสซาคากิตายแน่จบจบ
เออขโมยแม่งเลย
มาได้เท่าไหร่ โอ้โหนี่น้อยว่ะ
หกเจ็ดสองแปะ
ลูกกระจอกก็เงี้ยโอ้โหพกตังมาเท่าไหร่เนี่ย แม่ง โคตรงกอ่ะเออ แม่ง ยืมหน่อยยืมนิดยืมหน่อยไม่ได้ ทำไมผมเดินแก๊งมันไม่ได้เลย อืมทีวี
เอาเงินมึงมากูจะปล้นกล่องมึงทั้งหมดเลย
ป่ะ โดทั้งเมืองเลยแหละโดโดทั้งนามาเอาเงินมา
เอาเงินมา เรียกมามึงจะมาจ่ายตังค์ให้กูเหรอมาเอามา
เอาเงินมาให้หมด เฮ้ยเราไปตียิมก่อนดีกว่าเนาะยิมน่าจะได้ตังค์เยอะกว่า
เอาให้หมด เออ
เออใช่เดี๋ยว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 ไปตียิมก่อน
จริงครับ
เราเร็วกว่าใช่ไหมเสี่ยงนะเนี่ย
ใช่แล้วอ่ะเราดีกว่าเราดีกว่ามันกระจอกซูแบทอะ
เออซูแบทกระจอก
เออทีเดียวตายบอกแล้ว
ทีเดียวตายได้ไง ปล่อยคอฟฟิ่งเอ้ยไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเก็บเวลก่อน แม่งหกตัวเลยอะไอ้ห้าตัวนี่ว่ะ มอนเยอะไปไหนวะ
อืม
นี่มาแล้วกัน อยากเลี้ยงชาวาสนะครับ
เอาเลยครับผม
อยากเลี้ยงชาวาสนะเพราะตัวสีฟ้านะครับประเด็น
ตัวสีฟ้าเลยเลยอยากเฟลิสเนี่ยเฟลิส
เฟลิสไงเออ แม่ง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 ไม่เปลี่ยนแม่งแหละขี้เกียจ
<laughs>
เอาเงินมาให้หมด
มา
เอาทั้งแก๊งแหละ แก๊งล็อกเก็ตโดนถล่มเออเอาเงินให้หมด
โดนถล่มเพื่อเพื่อจะโดนคน คนเอาตังค์ครับ
ถล่มเพื่อเอาตังค์
ข่าวออกหน้าหนึ่งเนี่ย แกนล็อกเก็ตโดน
โดนถล่มนะ
โดนปล้นตังค์
เราเราไปสัมภาษณ์เด็กเด็กที่ไปถล่มกันล็อกเก็ตเพียงคนเดียวเขาบอกว่า
เออ
เออผมอยากได้เงินครับ
<laughs> เลยไปตีเล่นฮะ
แค่นั้นแหละ
โคตรเถื่อน
ไม่เถื่อนมาก เลยไปยิมดีกว่าเนี่ยแกล็อกเก็ตมันเงินน้อยกระจอกมาก
เอออ้วกกระจอกมาก
เงินน้อยว่ะแม่งเงินไม่หนาเลยแก๊งอะไรเนี่ยโอ้โห
เออแก๊งบ้าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาทำลายธุรกิจเองที่หลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กระจอกมาก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปสู้ยิมแล้วกันได้เงินเยอะดี
อืม
หัวหน้ายิมให้ให้เงินเยอะเนี่ยหัวหน้ายิมเงินหนาไง
เออหัวหน้ายิมเงินหนาหนากว่าแกงล็อกเก็ตอีกแกงล็อกเก็ตไม่กระจอก
เออกระจอก
แกงล็อกเก็ตไม่ไม่อ่อนแอ
มันอ่อนเออ อ่อนแอก็แพ้ไป
อ่อนแอ เออในในการ์ตูนเหมือนกันชิเงรุแม่งแพ้เพราะว่าไซกากิมีมิวหรอก
เออ
เออ
โถป้าป้าป้าสู้ยิมดีกว่าการเก็ตอะไรเงินน้อย
แกกระจอก
เฮ้ย ในบ้านหลังนี้มีอะไรแจกปะ
เฮ้ยลองลองดูครับ การเล่นโปเกมอนคือเราต้องมีสัมพันธไมตรีที่ดี
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันมันมันมียาอยู่ มีเนียดด้วย อ้าว ได้ชามานะครับ
สวัสดีคุณยาย
ชาทำอะไรเนี่ย เอาไปกินได้ โอเค ขอบคุณมากยาย
ขอบคุณครับ
จะได้ประมาณภาค ภาคโอเมก้าลูบี้ครับ เราคุยกับหมาแล้วหมามันจะสลัดขนให้หินเมกาเรามา แม่ง หินเมกาอยู่อะไรกับหมาวะ
โคตร โคตรเจ๋ง
เจ๋ง เจ๋ง เป็นอะไรหมาไอ หมามืดอะ เออ ลืมชื่อ
เออ
มันจะมันจะ สลัดหินเมกา
เอ่อโปจิน่าปะ
เออ ปูเจน่า
ฟูจิเอนะ
นี่เป็นการทำงานใช่ไหม
ใช่ การทำงาน
ฉันเป็นงานอาร์ติกนะ ฉันเป็นโปเกมเมอร์
เรียนการทำงาน เป็นโปรแกรมเมอร์จ้ะ
นี่เป็นอะไรเนี่ย ฉันเป็น อ่ะแป๊บนึงนะ
ยิสตี้ ชอบคาซึมิ
อาดิกะ น่ารักไหม
เออน่ารักดิ
ฉันชอบ ฉันชอบคาซึมิสุดแล้วอ่ะ อืม แล้วก็
ซาบีน่าก็ไอยิมเอ็ดอ่ะ
ซาบไลน่าก็ก็น่ารักเหมือนกัน อ่า ไอโอตาคุนี่ว่ะ
คือมึงชอบยิมเอ็ดแล้วผู้หญิงทุกคนเลยเหรอ
มันชอบหมดเลย เออ ใช่
มีคังอะมีคังมีคัง
มีคัง เออ มีคัง มีคังอยู่พัก พักนั่นนี่
เออ
แม่งวิ่งไม่ได้
ลาก่อยมีคัง
สรุป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเกมนี้จบมาแล้วเคิร์ดโคเออ
สรุป เออ เอ้ย
มีคัง
เดี๋ยวเธอมีคัง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
แพนที
จะไปตบให้ร่วง
เฮ้ยเห็นนี่เลยนะ โดแม่ง
นิโรลิน่า อ้าวสวัสดี เขาบอกว่าไอชาที่หญิงข้างใน หญิงชราในนั้นให้แม่งร้อนมาก ทำไมไม่ไม่รอเย็นล่ะ
เออ
มีอะไรให้ไหม มี game center เออ เรื่องของ game center ไป ยังไง
หมดตูดอยู่ ตอนนี้จุ้งอยู่
อืม จุงจุง
จุ้งจุ้ง
อยู่ไหนว่า พี ซี ไม่ใช่ ไอโปเกมอน เออ ไอไอคนนี้มันตีกันเนี่ย
โอลิเวอร์ไม่ใช่
อ๋อ เขาอยากได้อยากได้หินน้ำใช่ไหม
เหมือนจะไม่ใช่
เดี๋ยวเราไปซื้อหินน้ำให้เขาก็ได้ไป
เออเนโรโซเนโรโซ
แหม อยากเห็นเนวระบงนะ
ไม่แน่ไม่แน่แบบเขาอาจเขาอาจจะแค่พูดเฉยๆก็ได้
ผมชอบ
save ก่อน save ก่อน save ก่อนเผื่อพลาดเผื่อพลาด
เพื่อ ไม่คือผมก็กะจะมาซื้อให้เฟลิกเหมือนกัน
เออว่ะเออโอเค เผื่อมันไม่เอาก็ก็ไม่ต้องเอา
ไม่ต้องเอานะครับ เอาเอง เออ
เออเอาเอง ซื้อให้ตัวเองสบายใจ
นะครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชม แถวนี้มีทีเอ็มขายนะ นี่เป็นอะไรเนี่ย มีคนเล่นเกมเต็มหมดเลย
คนเล่นเกม
อ๋อเคาน์เตอร์ท่าเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์โอ้โหเล่นเคาน์เตอร์อยู่
มันขายท่าเคาน์เตอร์ที่เคาน์เตอร์แม่งโคตรโหด ทำไมมันหันหลังเล่นเกมกันหน้าคอมเนี่ย
แม่ง
ซื้อของหน่อยถุย ซื้ออะไรไหมนี่ไง
แฮะ
Water Stone ครับ
เอาไปทำไมวะจดหมาย
แล้วก็เอา Leaf Stone ไปด้วยนะครับเผื่อเอาไป แม่งเปลืองตังค์ว่ะซื้อของเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ
Leaf Stone เอาไปแกล่านี่อุซุบอสนะครับ
เปลืองตังเปลืองตังค์นะ
เปลืองเหลือเกินนะครับ ลงลิฟต์เลยดีกว่าขี้เกียจขี้เกียจเดิน
Yeah
วื
yeah
บ
that's right bro
เย่ วิ่งไม่ได้เนี่ยทำไมมันไม่วิ่งมาเนี่ย ลื่นหัวแตก
หัวแตก
ลื่นหัวแตกตายพอดีเนี่ยวิ่งอะไรเนี่ยเฮ้ย
อ่ะไปตีหัวหน้ายิม
อุ้ย
อุ้ย
คาบิคอน เดี๋ยวเราต้องคุยกันนี่ก่อน
คาบิกอน เต็มไปหมดเลย
บาร์บีคอน สวัสดี อืมไม่ใช่พูดเฉย
บาร์บีกอน บีกอนบาร์บีกอน
ๆบาบาบาบี
บาร์บีกอน
บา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 บีอ้าวสวัสดี เข้าไปตบสักนิดอ้าวยายนี่มันคืออะไรเนี่ย ทำไมมียายอยู่ ไหนคุยกับยายดิ
สวัสดียายยายมาขายอะไรอ่ะ
นี่คือ hotel ใช่ไหม เด็กให้อะไร ไหม
hotel hotel นอนไม่ได้อยู่ดี
เด็กแบบ ฉันไปเจอมัตเตอร์บอลมาจากพื้นน่ะมาให้อะไรเงี้ยแม่งมโนหนักมาก
ไม่ใช่ผมแต่ผมงงอย่างหนึ่ง
อะไร
ตัวละครตัวละครเราแม่งไม่เคยพักเลยแม่งไม่เคยนอน
อืมตัวละครเราโหดไงครับ
เออ
แล้วทำไมแก๊งล็อกเก็ตมันมาอยู่ในนี้เนี่ย
ไม่แน่ครับไม่แน่
นี่กำลังปกปกป้องทีวีอยู่
ปกป้องทีมอยู่
อันนี้คือกำลังโดนขโมยไงโดนโดนแก๊งล็อกเก็ตบุกบ้านกำลังโดนขโมยแล้วเราเข้ามาคุยกับแก๊งล็อกเก็ตคุยกับเขาแล้วก็ออกไป
เราเข้ามา โอเคออกเลยไม่ ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
มายุงนี่ยิมอยู่ข้างล่างนี่เอง ยิมของใครวะผู้หญิงอะลืมชื่อ
เอริกา
อ๋อ
เอริกา
จะชอบเอริกะไหมอะป่ะไปตีเอริกะดีกว่า
ชอบสิ ไปตีเอริกากัน
เอาดีลุงทำอะไรเนี่ย ฮะ ยิมนี้สุดยอดมากเลยมีผู้หญิงเต็มหมดเลยเอาลุงอีลุง
โอ้ลุงลุง
อีลุง
ไอ้ลุง
ลุง
ไอ้ลุง
ลุงแม่งโหดว่ะ
ลุงแม่ง ลุงโคตรสัตว์อะ ยอมใจลุงเลยวะ
ลุงไม่โหดมากครับ
ลุงไม่โหดจริง
ลุงชายแท้
ตายแท้เลย
มา
ขอคารขอคารวะลุงจากใจ
ลุงแม่งใจจริงนะครับ โอ้ย
โคตรใจ
พิษอีกแล้ว
โอ้ โอ้ยยิมพิษนี่หว่า
แม่งไม่ใช่ยิมยิมพืชและยิมพิษชัดๆอ่าแล้วคลิกแท็กใส่ทำไมเนี่ยเออคลิกแท็กก็ตาย
โอ้ ยิมนี้มันสุดยอดเลย
ยิมนี่สุดยอดมากเลย
พิษเต็มไปหมดเลย
ยิงเต็มไปหมดเลยอ่ะเฮ้อ
เออ
เออลุง
ลุงแม่ง ลุงแม่งโคตรซ่า
ลุงแม่งโคตรโหดเลย
เออ
ได้ได้เงินเท่าไหร่ อู้สามร้อยโอ้โหโคตรน้อยเลยอ่ะ โอ้เดี๋ยวผมมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บแม่ง
เออ
โอ้ย เดี๋ยวมา เดี๋ยวขอไปฮิวก่อน ระหว่างนี้ก็ไปทำอะไรรอได้นะท่านผู้ชมนะครับ เพราะแม่งก็อีกอีกหนึ่งวันนะผมจะอัพ
นะฮะ
part ต่อไป
นั่นแหละ อืมเล่นโปเกมอนต่อ
โอ้ ทำไมไม่ซื้อหินมันจะมายืนตรงนี้ทำไมเนี่ยมันจะจ้องจะกลายร่างเหรอ คีแค่เดี๋ยวมานะท่านผู้ชม บายแจ้อีเดี๋ยวมามันก็พรุ่งนี้อ่ะไม่ดิมาลืนนี้มั้งต่อเลยครับท่านผู้ชมสวัสดีผมมาทุกคนที่อยู่ผม locknas ในเกม Pokemon Leaf Green เวอร์ชันนะนี่ part ที่ อ่าเท่าไหร่ไม่รู้น่าจะสิบกว่าแหละนะ
เก้า เอาเหรอครับโอเคครับ นั่นแหละ part ที่แล้วเราไปตบเราจะตบอ่ายิมกับแกนร็อกเก็ตนะครับเพื่อเอาตังค์ครับไปซื้อฟินซื้ออะไรซื้อชื่ออะไรนะ
นะครับ
ไคลอสนะครับ
ไปซื้อไคลอสนะครับ
นั่นแหละ
โอเคนะเราก็มาไปตบกันดีกว่านะลุงลุง แม่ลุงคิดเหมือนผมเลย
ลุงดู ลุงก็ยังดูอยู่เหมือนเดิมนะครับผม
มีมีผู้หญิงมาคุยกับลุงลุงก็ยังดูอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ลุง เออ ยิมนี้ยิมพิษนะท่านผู้ชม
ยิมพิษชัดๆแบบแม่งติดพิษโอ้ย
เนี่ย ตบผู้หญิงไม่ให้หมดเลย
ตบแม่งหมดเลยเอาตังค์
เออ
ได้เงินน้อยกว่าแกงล็อกเก็ตอีกเนี่ย
ยิมนี้ เออลืมไปตัวเราก็เป็นตัวผู้หญิงนะครับ นี่มันศึกแห่งผู้หญิงนี่หว่า
แม่ง
มาตบกันอะไรอย่างนี้
ถ้าไม่ใช่ผู้หญิงนี่เข้าไม่ได้แล้วยิมเนี้ย
<laughs> เอาจริงครับถ้าผมถ้าผมเข้ายิมนี้นะผมไม่กล้าสู้เลยผมยอมไม่เอา ไม่เอาเข็มกัดยิม
<laughs> แต่เมื่อกี้มันเกือบเกือบใช้
แม่
Poison Powder โดนแล้วมันมิดมิดพอดี
เกือบแล้วเกือบแล้วมิดมิด อยู่สูงอยู่สูง
อยู่สูงอยู่สูง มาเนี่ยยิมยิมผู้หญิงนะครับ
ยิมผู้หญิงนะครับ
โอ้โห อยากเจออะไรอะเอลินาแล้ว
ซอนพาวเดอร์ปะ
อย่าอย่าใจเย็นเย็น
เออไม่ใช่ โอเค เยี่ยมอยู่
ยอดอยู่เวลสี่สิบแล้วเนี่ย ไม่โคตรโกงมอนเนี่ยโคตรโกงอ่ะ แม่งเวล
ไม่ได้โกงเรา คุณเนทเวลมาสองวันโถ
โธ่ มา นะครับ ง่ายๆครับยิมนี้
สวัสดีเบลสปราว
ตายลาก่อนเบลสบอล
<laughs>
บัดดี้ลาก่อย ชนะบริสเก็ตแล้วครับ
สวัสดีลาก่อย ครับผม
ป่าคนต่อไป
ตบไปเรื่อยครับเอาตังค์ครับเอาตังค์ เงินหนาเงินหนา
เฮ้ยยังไงนะเอลินะเอลินะนี่เอลินะอยู่ข้างใน
อ๋อ เอริ
บริการดด้วย
เอริกาเอริกา
เอริกาเออไปเอลินะได้ไงวะ
เอ้ยไม่ใช่เอเลนา เอเลนา
ทรงผมแม่งแปลกๆผมแม่ง
<laughs> คุณเนทไปตีคนข้างๆก่อนดิได้เงินนะ
เออเอาเงินครับเพื่อเงินครับเราทำได้ทุกอย่าง
ประเด็นคือเงินเนี่ยตอนนี้
แม่งต้องการเงินนะครับแม่งเงินน่ะร้อนเงินน่ะ
เงินนะร้อนเงิน
โอ้ยสตันสปอร์เลยเนี่ยมันยิมแห่งยิมแห่งการปล่อย status นี่ไงวะ แต่ก็ดีจะได้จะได้ไม่ต้องติดพิษนะครับเออคุยแท็กไต่แม่ง
เออ <laughs>
เออ ไม่เปลี่ยนอะ
ตัวอะไรวะออนโอ้ยตัวนี้อีกแล้ว
ออดิช
ทีเดียวตายเลย
แม่งพืชภาคแรกมีมีค่อนข้างน้อยนะ
นั่นแหละครับ
ธาตุไหนที่มันมีเยอะสุดในภาคแรกเนี่ย ถ้าเป็นธาตุ normal มั้ง
อืม น่าใช่ครับ
อุ้ยทำไมเร็วกว่าวะ
เจนแห่ง normal ครับอุ้ย <laughs> หน้าตา
หน้าแม่งอู้ โอ้
ดูหน้า
โอ้
อ่ะ
หน้าแม่ง
เงิน
ตาเหลือก
ร้อนเงิน
เอาเงินมา
เอาเงินมา
เอาเงินมา โอ้ดูดูปากมัน
นี่คือการปล้น
ชาอะไรตอนนี้เนี่ย
โอ้โหน้ำลายน้ำลาย
น้ำลาย ผู้ไม่ตื่น
ไม่ตื่น <laughs>
ตายเลยครับ
ตายไปแล้ว
เอาเงินมาเอาเงินมา
เงินมาเงินมา
มอนห้าตัวนี้ต้องได้เงินเยอะๆเนี่ย
เออ ถ้าได้เงินต่ำกว่าพันนะมีเรื่อง
ไอวีซอ มามามาเอาเอาสัก
อุ้ย
สองหมื่นเลยนะ
หมื่นเลยมา
บอบอสองหมื่นมา แสนหนึ่งก็ได้มา
ออกจะรวย <laughs> ยิ้มนี้เงินหนักเออ
เงินหนาเงินหนา
เงินหนาเงินหนา
มารี
เงินเอาเงินมา
โอ้โหเจ็ดร้อยน้อยอ่ะ
โอ้เป็นหรอกโอ้
สู้แกงฮอกเก็ตยังได้อือ
มาไปสู้คนข้างๆก่อน
เอามาตบให้หมดอะตบแม่งทั้งทั้งยิมครับ
<laughs> เอาตังค์ยิ้มผู้หญิง
ไม่ต้องห่วงเราเราเราไม่โดนเราไม่โดน แบบข้อหาตบผู้หญิงนี่ครับเพราะเราเป็นผู้หญิงตอนนี้ในเกมนะ
<laughs> เราก็โดนเขาตบด้วย
อะไรครับ อย่ามาว่าผมผมเป็นใจร้ายนะเออตัวละคร
เออตอนนี้เราเราเป็นลิลี่เออ
เออ
ลิเลียลิ
ลิเลียลิเลีย ตบตบตบไป
ตบไป
เอาให้ตาย
ตบไป
มีแต่ฟุชิกิดานิได้ไงวะเนี่ย
เยี่ยแม่งช้านะ
อัดอยู่ปะวะหรือว่าลืม
ไอ้
อัดอยู่โอเค ลืมมันนี่ยุ่ง
วายวิบ
กัส มาเอาเงินมาเอาเงินมา
แย่
ได้ข่าวเงินหนายิมนี้
เงินมา <laughs> ยิมนี้เงินหนา
ชนะแล้วโอ้โห สี่ร้อยโอ้ยน้อยอ่ะ โอ้
โอ้โหแม่ง
สู้สองคนได้แค่พันหนึ่งเนี่ย มา
ชิต
ยิมนี้ยิมพืชนะจ๊ะอ๋อสู้มาจนเกือบจะครบทุกคนแล้วเนี่ย
เออจะครบทุกคนอยู่แหละ
โบสบอร์ด
ทำทำ ดูท่ายืนดิน่าถีบมากอะ
แม่งดูแบบ โซนิกบูมแม่งอ้าว โอ้ หลับเลย
โอ้ ชิต
นี่
ยิมสถานะ
มันเป็นการล่อครับล่อให้มันใช้ท่าหลับ
อ่า <laughs> ล่อล่อเฉยล่อเฉย
เออ เอาเฮ้ยใจเย็นสิ
จิตแอคจิตอะไร แอคจิตอะไร
ไม่โดนเราติดเราติดชาอยู่แล้ว
ไม่ดู เออ กระจอก
กระจอก
เอาจริงแอคจิตแอคจิตมันจะลด special attack นะ ไม่ลดอะไรสักอย่างเนี่ยเออ
เป็น Special Def มั้งไม่รู้ดิ
เออใช่ special def เฮ้ยอันนั้นมันเอฟซีสเปรย์ป่ะ เออใช่เออมันลดลดอะไรคุณก็ไปหาเอาเองแล้วกันนะครับท่านผู้ชม
ช่างมันแล้วกันนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมบอกโอ้ยมึงไม่ต้องบอกก็ได้ปะเฮ้ยพันเมื่อกี้ได้เห็นปะ
พันเจ็ด
พันเจ็ด
โอ้โหพันเจ็ดอะไรวะเนี่ยเราไปดูข้างหลังนี้อาจจะมีอะไรบางอย่าง
เค เงินเยอะว่ะเงินหนาเงินหนายิมนี้อ๋อต้องไอไอหัวเหลืองนี่ไอหัวเหลืองแบบแบบนี้เงินเยอะ
ตีบอตีบริการแม่
เออ
อืม ก็
มามามาเอามาเอาเงินมา
ก็ดูท่าทางก็สมควรอยู่แหละถือกระเป๋ามา
มาเลยมา เงินเยอะใช่ไหมได้ข่าวว่าเธอเงินเยอะ
เออเงินเยอะเงินเยอะโดแม่ง
อุ้ย
ยังไงล่ะโอ้เนี่ยเงินน่าจะเยอะ
ใครใคร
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 เงินเยอะเหรอ
เงินเยอะใช่ไหม
รีเฟก
รีเฟล็ก
รู้ทันรู้ทัน วิ่งแท็กแม่ง
แอคแท็ก
วิ่งแอคแท็ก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 
มีเวลามีแอคแท็กแรงเกินขนาดโดนลดไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แรงแรงแรงโลลิ ชื่อโอ้ยพันเจ็ด
โลลิโอ้โห
ชื่อโหดมาก
พันเจ็ด
เอาคนนี้ เงินน้อยแต่เอาเอามาเอามาเอาให้หมดอ่ะ
ผมว่า คนแท่งแน่เลย
เอาไอคนนี้มันฝาแฝดจากคนข้างนอกดีกว่า
คนน้อยเอ้ยเงินน้อยแน่เลย
เออเงินน้อยครับ
เพราะว่าถ้าทางเป็นนักเรียนไม่น่าจะมีตังค์
เออนะ แม่ให้มาเยอะอะไรอย่างงี้
เออ เออ
อ่ะคิดอีก
เอซิด
ไม่ดูไม่ไม่ไม่ลดไม่ลด
ไม่ลดไม่ลดไม่เป็นผลหรอกกระจอกกระจอก
ยี่สิบเจ็ดแล้วโปเกบอล
อ่อนแอ ยี่สิบเจ็ดแล้วใกล้สามสิบแล้ว
โอ้ <laughs> ท่านี้
<laughs> ใช่ไหม แบบเผลอกดเนี่ยเออ
เออจบเลยนะ เอาไว้เผื่อสู้ลีกครับ
เออคน
แบบไม่คิดไม่ออกบอกไม่ถูกบึ้มแม่งเลยครับเออ
แบบไม่มีอะไรจะเสียแล้วใช่ไหม
วอเตอร์รูบึ้ม ตาย
เดี๋ยวเราจะต้องสู้กับกรีนอยู่นะ
เออกินแบบสู้กินเงี้ยบึ้มอ่ะ
อลันสิอลัน
เอออลันอลันอลันตูม
อลัน
ปัง
อือ
ระเบิดเลยครับอลันยุทธโปรเทคอะไรเงี้ย
เรียบร้อย อลันเขาแบบอะไรวะ
ทำอะไร
นุสลีฟเรียบร้อย
ได้เท่าไหร่ สามร้อยอู้น้อยน้อย
จีจี
น้อยมากเลยมากมาดีนะ
บอกแล้วมันกระจอกมันนักเรียน
เออฉันชอบบรรยากาศแบบนี้นะ โอ้ที่รักฉันเอ็ดกาเองนะ
นั่นแหละ เอริก้าเอริก้า
อืมนะฉันใช้ท่าท่า
เอริก้า
เอ่อพืชนะเอ่อเอ่อสู้กันเลยแล้วกัน
อ๋อ
ตืดตืด
นี่สกิมิโนด้วย
เอริกะนี่ปล่อยมาแล้วอุซบอสนะครับ
โอ้โห โอ้โห
อืมนี่นี่เธอจะโดนแดกหัวไหมเนี่ย เอริกะ เวลเยอะเนี่ย
อะไรกาเดโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกาเด
เยเดนไม่เข้า ไม่เข้าเห็นไหมเออ
เข้า เราชนะทีนี้ได้ได้ค่ากิกาเดนมานะครับ
มา เคเดนเนี่ย
อือฮึ
วิ่งแท็กเลย ฟืบ หมดหลอดครับท่านผู้ชม
หมดหลอด <laughs> มาดีแต่ตัวไงไม่ใช่ใหญ่แต่ตัวไง
ไอกิล่าโอ้ไม่เบียดแล้วกัน
ต้องเปลี่ยนหรอกสตรองแล้ว
นี่ ไอ้ลุงลังอะไรสักอย่างอะไรสักอย่างลุงลังครับ
นี่ไงล่ะ หมอย
<laughs> อุ้ยชาเฉย
<laughs> โอ้ยไม่กินชา
เอ้ยคอนตักคอนทริกนะครับ คล้ายๆท่าวาร์ปแหละ
อ๋อ มานี่ก็
คือเท้ามันไม่ค่อยเข้าอ่ะมันทำไมต้องมีรองเท้าด้วย
ฮะ
ทำไมมันต้องมีรองเท้าด้วย ไอ้มอยอ่ะเออ
เออ แย่แต่เคอร์บี้แน่เลยเนี่ย
รองเท้าไม่อุ้ย
เฮ้ย
ผู้เบิกบาน
เฮ้ย หินหินใบบายเยอะนะ หินใบบายเยอะนะคนนี้เอริกะนี่
นั่นแหละเห็นใบไม้เยอะมากแล้วใส่แม่ง
ก็ตายไป
ตายลาก่อย ได้อลิกาแล้วโอ้ฉันแพ้แล้วอ่ะเออ
โอ้โห
ในนี่เธอนี่แข็งแกร่งจริงเลยอ่ะได้ไป
ได้เงินเท่าไหร่ สองพันเก้าได้เข็มกลัดใส่ลุงมา
สองพันเก้า คิมก็ใส่รุ้งอ่ะคมมือวันเวลห้าสิบได้แล้วอ่ะ แล้วใช้ท่าสเต็งด้วยด้วยได้ไทเทเนียมสิบเก้ากิกะเดนใช่ไหม
พ่อ
กิกะเดนนะนะใส่ฮิวด้วยนะเป็นท่าทัดพืชอ่ะเธอคิดว่ามันดีไหมล่ะก็ก็ดีนะ
ก็ดีนะ
เออเป็นไงลุงยังส่องอยู่ไหมอ่ะลุงยังส่องอยู่
ลุงก็ยังทรงอยู่เหมือนเดิม
ลุงมันจะส่องจนจบจบอ่ะอยากรู้ว่าภาคโกซิลเวอร์ยังอยู่ไหม
ลุงก็
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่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 อยู่ครับไม่อยู่ไม่อยู่
เอาเฮ้ยลุงไปไหนฮะผมว่าภาคโกซิลเวอร์ผ่านไปสามปีลุงมันน่าจะไม่อยู่แล้วแหละ
ลุง
น่าจะน่าจะโดน
ลุงไม่ ลุงคงไม่มองอยู่ตลอดเวลาหรอก ผมว่ายิมมันก็เปลี่ยนไป
ผมว่าน่าจะโดนโดนกลุ่มกลุ่มเอลิกะเนี่ย
ตบลุมตบ
อันนี้แหละตบแล้วลุมตบแล้วเออ มึงจะส่งตลอดสามปี
ลุมตบ
น่าจะหามส่งโรงพยาบาลไปแล้วลุงเนี่ย
ผมก็ว่าอยู่ไม่หายไปไหนวะ
โอเคป่ะกลับ ป่ะได้เงินเท่าไหร่เอ่ย ลิเลีย สี่โอ้โหเท่าเดิมเลยนี่หว่า เท่ากับก่อนซื้ออาบาเลยเนี่ย เออใช่แต่เราก็ได้ได้เงินมาจากก่อนซื้อเออเออใช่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 โอเค
ใช่ใช่
น่าจะพอซื้อแหละมา ใครรอดเอ่ย
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนด้วย